เป็นข่าวดีนะฮะแล้วก็เป็นข่าวที่น่าชื่นชมนะฮะกรณีคุณแพทย์คุณหมอนะฮะแพทย์ของไทยเนี่ยนะฮะ
อ่า คุณหมอ
อืม
ค้นพบนะครับการรักษาโรคธาลัสซีเมียนะฮะ
ครับ
ได้หายขาดเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะฮะเขาบอกว่า
อืม
โรคธาลัสซีเมียเนี่ยนะฮะที่คุณหมอของโรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยค้นพบนี่คือการบำบัด รักษาด้วยการบำบัดยีนนะฮะเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะครับก็บอกว่าโรคธาลัสซีเมียเนี่ยนะฮะก็หรือที่คนไทยรู้จักกันดีคือโรคโลหิตจางเนี่ยนะครับ
ครับ
อืม
ก็จะต้องรักษาอย่างต่อเนื่องและมีโอกาสน้อยที่จะหายขาดนะครับ คนที่เป็นแล้วเนี่ยก็จะต้องถ่ายเลือดให้เลือดกันตลอดชีวิตนะฮะโครงการนี้เนี่ยนะครับก็
ครับ
ถูกวิจัยนะครับโดยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรเดชหงอิงนะครับเป็นหัวหน้าโครงการโรคมะเร็งในเด็ก
อืม
และอาจารย์แพทย์สาขาวิชาโลหิตวิทยาและมะเร็งวิทยาภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็
ครับ
ท่านบอกว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคธาลัสซีเมียเนี่ยเป็นโรคทางพันธุกรรมนะที่พบบ่อยที่สุดในประเทศไทยนะฮะต้องรักษาแบบประคับประคอง
อ่า
ตลอดชีวิต
ครับ
ในประเทศไทยเนี่ยมีผู้ป่วย 2-3 แสนคน
อืม โลหิตจางเนี่ยนะฮะ
เยอะมาก นะฮะแล้วก็จะต้อง ให้เลือดกันไปทุกเดือนนะตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในสายกับคุณหมอนะฮะคุณหมอสุรเดชนะครับหงอิงนะครับ สวัสดีครับคุณหมอสุรเดชครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณให้เกียรติรายการหน้าหนึ่งวันนี้ของ Daily New Life นะครับ
ครับครับ
ครับอยากรบกวนให้คุณหมออธิบายที่มาที่ไปของโครงการนี้ครับเป็นมาไงครับ
อ๋อคือการรักษาโรคธาลัสซีเมียด้วย gene therapy เนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ทำมาพอสมควรแต่ไม่ประสบความสำเร็จ
อ๋อครับ
ครับ เลยเพียงว่าคง งานวิจัยชิ้นนี้เป็นงานวิจัยชิ้นแรกที่ประสบความสำเร็จในระดับหลายสถาบันทั่วโลก
ครับ
ซึ่งก็มีอยู่ที่ในอเมริกาอยู่ประมาณ4สถาบัน
ครับ
นะครับแล้วก็ที่ฝรั่งเศส1สถาบันออสเตรเลีย1สถาบันแล้วก็ประเทศไทย1สถาบัน
อืมครับผม
ในภาษาเรื่องการวิจัยเขาเรียก multi center ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดี
ครับ ครับ
เพราะงานวิจัยอะไรที่เป็น multi center เนี่ยถ้ามันทำแล้วได้ผลทุกที่แสดงว่ามันมีความแม่นยำและแน่นอน
อืม
ส่วนเรื่องการตัดต่อยีนเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่นะซึ่งเขาทำมานานแล้วในสมัยก่อนแต่ครั้งนี้ที่เป็นเรื่องใหม่ว่าครั้งนี้เป็นประสบความสำเร็จเป็นครั้งแรกจริงนะครับ
ปกติ ครับ ครับ ผมขออนุญาตถามคุณหมอเพื่อได้ความรู้ไปพร้อมกับท่านผู้ชมนะปกติเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเรารักษาหรือว่าประคับประคองอาการของโรคธาลัสซีเมียยังไงครับ
นี่ โอเค คือมันไม่ได้ประคับประคองอย่างเดียวนะครับคือเรื่องโรคพันธุโรคที่เป็นของธาลัสซีเมียเนี่ยรักษาด้วยการให้เลือดและยาขับเหล็กเนี่ยมานานแล้วหลาย
ครับ
อืม
ประมาณ 40-50 ปี 60 ปี
ครับ
แต่มีวิธีการหนึ่งซึ่งเราก็รักษาได้มานานแล้วคือการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์
ครับ ครับ
ซึ่งการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์เนี่ยก็ทำกันมาโอ้ผมว่าร่วม 30-40 ปีเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จโอ้เยอะเลยนะครับคือคนไข้คนไหนที่ปลูกถ่ายโดยใช้สเต็มเซลล์เนี่ยก็ประมาณเดี๋ยวนี้ก็เกือบ 90% เข้าไปแล้ว
ก็คือหายขาด
แต่ข้อหาหายขาดแน่นอนแต่การใช้สเต็มเซลล์เนี่ยมันต้องใช้สเต็มเซลล์จากคนอื่น
ครับผม ครับ
นะครับก็คือจากพี่น้องหรือปัจจุบันเนี่ยเรามีที่สภากาชาด
ครับ อืม
นะครับซึ่งมันต้องการ match
ครับ
อย่างเพราะโอกาสที่พี่น้องหรือสภากาชาด match เนี่ยมันก็ได้ประมาณ 30-50%
อืม
ใช่ไหมแล้วก็นี้ถ้าสมมติว่าพี่น้องหรือเราไปหาที่ตอนนี้ผู้บริจาคสเต็มเซลล์กับสภากาชาดถ้าไม่ match คือคำว่า match คือต้องเหมือนกันคือตรวจเนื้อเยื่อเหมือนกัน
ครับ ครับ
ปัจจุบันที่คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีก็มีการใช้ของพ่อของแม่ซึ่งไม่เข้ากันได้เนี่ยมาทำก็ประสบความสำเร็จใน
อืม
อืม
ช่วงระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา
ครับ
เราก็ทำแล้วคนไข้เหล่านี้ก็หายขาดได้เกิด 90% ด้วยกัน
อืมครับผม
อืม
แต่การรักษาโดยใช้ไขเซลล์ต้นกำเนิดจากคนอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ของตัวเองเนี่ยมันมีความยากอยู่ตรงที่ว่ามันต้องใช้ยาขนาดสูง
ครับ
มันต้องใช้ยากดภูมิ
อืม
เสี่ยงต่อการติดเชื้อ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้งานวิจัยอันนี้คือใช้สเต็มเซลล์ของตัวเอง
อ๋อครับผม
ในการตัดต่อยีน
ครับ
ซึ่งอันนี้มันไม่ต้องไปพึ่ง ไขกระดูกสเต็มเซลล์คนอื่นเลยเอาสเต็มเซลล์ตัวเองออกมาจากร่างกายแล้วก็ใส่ยีนใหม่ที่เป็นยีนปกติเข้าไปในสเต็มเซลล์ของตัวเองแล้วก็ใส่กลับคืน
อืม ยีนใหม่ที่ใส่เข้าไปนี่คือเป็นยีนของผู้ป่วยเองด้วยใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้น ไม่เป็นยีนที่เราคล้ายๆเหมือนกับว่าสร้างขึ้นมาเลย
อ๋อครับผม
ในการที่สร้างขึ้นมาใหม่ในห้องทดลองแล้วก็ใส่เข้าไปในสเต็มเซลล์
อ๋อครับครับ อืม
ใส่เข้าไปในสเต็มเซลล์ของผู้ป่วยเอง
ครับ
นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้การสร้างยีนขึ้นมาเนี่ยมันทำได้อยู่แล้ว
อืม
ง่ายๆซึ่งเราทำได้มาต้องโหยเป็นหลายๆสิบปีแล้วแต่การที่จะใส่เข้าไปในเซลล์มนุษย์เนี่ยแล้วสามารถที่จะทำให้รักษาหายเนี่ยมันไม่เคยปรากฏ
อืม
อืม
ในโรคธาลัสซีเมีย
ครับ
เข้าใจที่ผมพูดมา
ครับผม
หรือในอีกหลายๆโรคก็ยังไม่ค่อยทำได้ดีเท่าไหร่นะ
ปัจจุบันในเมืองไทยเยอะ
แล้วปัจจุบันนี้คือครับผมคือผลนี่สำเร็จแล้วใช่ไหมครับการรักษาด้วยวิธีนี้ฮะ
เพราะฉะนั้น สำเร็จแล้วถึงได้ตีพิมพ์เลยในวารสาร New England Journal สำเร็จไปแล้ว
อืมครับผม
คืองานนี้เป็นงานวิจัยที่ทำร่วมมาตั้งเกือบ 5-6 ปีที่ผ่านมา
อืม
ครับผม
สำเร็จไปเรียบร้อยแล้วครับผมเพราะฉะนั้นในคนไข้ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด
อ่า มีผู้ป่วยครับผม
22 รายด้วยกันเป็นคนไข้ไทย 4 ราย
ครับ
อืม
แล้วก็ทั้งหมด3 ใน 4 รายเนี่ยทั้ง3 ใน 4 รายที่เป็นคนไข้คนไทยเนี่ยทุกอย่างเกิดขึ้นในประเทศไทยทั้งหมด
อืม
อืม
นะครับยกเว้นการที่เอาเซลล์ไปตัดต่อเนี่ยเรายังต้องพึ่งต่างประเทศอยู่แต่กระบวนการ
ครับผม
เซลล์ที่ได้มานะไปแล้วก็มาทำการปลูกถ่ายใส่ในไขกระดูก
ครับ
ของคนไข้เองเนี่ยทำในที่มหาลัยมหิดลเองครับผม
อืมก็คือเป็นการรักษาด้วยการปลูกถ่ายนั่นแหละเพียงแต่ว่าใช้ยีนของที่เราทำขึ้นเอง
ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในสเต็มเซลล์ของตัวเอง
โอเคค่าใช้จ่ายขอจะถามเรื่องค่าใช้จ่ายแพงไหมครับคุณหมอครับเฉพาะ
อันนี้มันเป็นเรื่องงานวิจัยเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ทราบเพราะว่า
อ๋อ ครับผม
อืม
ทางผู้วิจัยที่คณะกรรมการผู้วิจัยซึ่งอยู่เป็นที่รวมๆกันทั้งหมดเนี่ยเขาเป็นคนสปอนเซอร์
ครับผม
อืม
ผมไม่ทราบ
เอ๊ะ ผมถามอีกนิดนึง
แต่ถ้าเกิดจะให้เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าคงจะหลายสตังค์อยู่
อืม
อืม
เพราะงานวิจัยเนี่ยผู้ป่วยไม่เสียตังค์
เรา ครับผม
อืม
ครับผม
งานวิจัยนี้เนี่ยจะมีโอกาสที่ขยายไปในโรคอื่นๆที่รักษาด้วยการปลูกถ่ายไขกระดูกด้วยได้หรือไม่ฮะเช่นโรคมะเร็งพวกนี้ครับ
อ๋อได้คือโรคมะเร็งเนี่ยคือโรคอะไรที่เป็นพันธุกรรมเนี่ยได้หมด
อืม
อืม
ไ
อ
อืม
ด้เกือบืหมดไม่ใช่ได้หมดได้เกือบหมดถ้ามีการศึกษาอย่าง
ม
โอ้ดีฮะดีฮะ
อืมเพราะมันเป็นลักษณะ
นะครับผม หรือโรคมะเร็งเนี่ยหรือโรคมะเร็งเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็มีการวิธีการตัดต่อยีนสำหรับเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยให้ไปกินเซลล์มะเร็งก็ใช้หลักการเดียวกันก็คือการตัดต่อยีนกัน
อืม
เพราะการตัดต่อยีนที่จะ
อืม
modify เซลล์เนี่ยหรือคำว่าใช้ภาษาไทยคือว่าปรับเปลี่ยนเซลล์เนี่ยให้มันทำงานดีขึ้นหรือเซลล์เม็ดเลือดขาวไปฆ่าเซลล์มะเร็งเนี่ยอันนี้มันทำได้อยู่เอง
อืม
นะครับ
ครับผม
ปัญหาในประเทศไทยที่ทำไม่ได้เพราะเราไม่มีทุนวิจัยจริงจัง
ครับ
อืม
นั่นแหละอันนี้คือปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เกิดขึ้นประเทศไทยเนี่ยคือต้องเป็นระดับชาติเลยทีเดียวคือต้อง
ครับ
อืม
ให้เหตุการณ์เนี้ยผมว่าน่าจะเป็นระดับชาติว่าถ้าเราจะต้องการเป็นผู้นำทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็เกี่ยวข้องกับทางวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ย
อืม
ครับ
มันต้องลงทุนกันเรื่องนี้ก็คือเพราะทุกวันนี้พอว่าบอกว่าลงทุนวิจัยเสร็จเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าอ้าวใช้ได้ยังซึ่งจริงมันไม่ใช่
ครับ ครับ
การลงทุนวิจัยมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ เบื้องต้นเลยว่าศึกษาเรื่องนี้เพราะนั้นเนี่ยไอ้ที่บอกว่าขึ้นหิ้งขึ้นหิ้งเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่การวิจัยที่เราบอกว่าเป็นขึ้นหิ้งจริงๆแล้วมันไม่ใช่มันเป็นการศึกษาตั้งแต่รากฐานซึ่งเราเนี่ยไม่ให้ความสำคัญเรื่องนี้
ครับ ครับเอาละครับก็ถือว่า
เพราะฉะนั้นคือระดับรัฐบาลต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้ครับ
เป็นข่าวดีมากนะเดี๋ยวเราจะสนับสนุนแล้วก็ช่วยเผยแพร่ข่าวนี้นะครับคุณหมอครับ
ครับ ครับครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวมีอะไรอาจจะรบกวนคุณหมออีกนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับครับครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ